เขาทำอะไรกัน
Maria, I'll be back. I'm going to get a box for myself.
It's gonna be raining อะเบน
Oh yay!
ดู snail ค่ะตัวแบบเอกเลย
More snails!
ดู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 หอยทาก ใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ มาชมกันค่ะ ตัวใหญ่สะใจมาก ดูดูดู
Big snail!
สารพัดลายสารพัดตัว โอ้ มาเรีย
Two.
นู่นนู่นนู่นคนเก็บ ฝนตก ฝนตกก็ไม่หวั่น เก็บนะ
Don't escape. You protect.
มาเรียจะเอาไปทำอะไรไหมคะ
You protect them.
มาเรียจะไปเลี้ยงค่ะคุณ นี่เต็มเลยนี่ค่ะ ดู นกจะพาดูฝนตกนี่ค่ะ นี่คือศัตรูหมายเลขหนึ่งของนกนะคะ ทุกคน นี่เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม มากินผัก กินหญ้า นี่ไง มาเรียเต็มเลยนี่เห็นไหมเนี่ย มาเรียผู้ไม่กลัวอะไรทุกอย่าง นี่เห็นไหมน่ะเออนั่นแหละ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราพามาดู หอยทากกัน เยอะแยะเยอะแยะเลยค่ะ
We're just collecting snails.
นกไม่ชอบเลย แต่ว่ามาเรียชอบ
By the way, what was that snail?
เวลาฝนตกนะคะ เขาจะออกมาเต็มเลย
What's that snail? What's that snail?
ไป นู่นฝั่งนู้นเต็มอยู่ค่ะมาเรีย
I need to find more snails so I win. All snails.
ฮัลโหล เธอทำอะไรอยู่
Look how many ice snails I have. Look how much snails I have. 3 baby snails.
You want to go pick up from our Good morning เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เฮ้ย ข้ารู้สึกว่าข้าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เป็นอะไรล่ะ ลิ้นห้อยเชียว เออ ข้าลื่นล้มน่ะ ท่านพี่ ข้าลื่นล้ม ข้าลื่นล้ม โอเค งั้นข้าไปก่อนนะ ไปเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นค่ะ <laughs> ข้าเบื่อเจ้าแล้ว <laughs> ข้าจะไปแล้ว ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ไอ้ตัวนี้เยอะมาก มันไปกินผัก กินอะไรทุกอย่าง มันดูสวยงามกว่าเพื่อน แต่ว่ามันไปกินผัก กินสตรอเบอรี่นกน่ะ อันนี้คือศัตรูหมายเลขหนึ่งของนก สีสันดูนะคะ ตัวใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่ไม่รู้ เจ้าจะไปไหน เจ้าจะไปที่แห่งใด ตอนนี้ฝนตก วันนี้เจ้าคิดว่าเจ้าจะไปถึงไหนวันนี้น่ะ โอ้ข้าคิดว่าข้าจะเดินไป เดินไปเรื่อยๆ เดินจนเขางอกมาสองฝั่ง ไม่รู้ข้าจะถึงไหนหรือเปล่า โอเค งั้นวันนี้ขอให้เจ้าโชคดีแล้วกันนะเจ้า snail น้อย ข้าไปแล้วนะ ดูดูดูเดินช้าๆ ช้าๆ อันนี้ดูสิคะ A baby snail เห็นไหมคะ
Some strawberries. Mate, you went all the way.
โอ้หอยทาก
Strawberries.
มาเรียเอาสตรอเบอรี่มาให้ มาเรียเอาสตรอเบอรี่มา ให้ไอ้นี่ค่ะ
They're making a tower! <laughs> They're making a tower!
<laughs>
One poop cackered.
มาเรีย มาเรียเอาสตรอเบอรี่มาเลี้ยง
Maria, I have one strawberry. Okay, good. No. Okay, deal. Actually.
ใส่นี่ไปเลย ไม่ต้องมาใส่บ้าน
Take them out. I need to take all mine out. Same, actually.
มาเรียไม่กลัวอะไรเลยนะ แต่แม่บอกเลยว่าขยะแขยง
I don't want grass. Relax.
You don't leave it in the front house, yeah?
Okay.
You can need to cleaning everything นะ ลูกฝรั่งไม่มีอะไรเล่นดูเด้อสู
I need a bit of grass.
ซื้อหอย เอ้ย เอาไปเก็บหอยมาเล่น
Rocks. Down.
ทำบ้านให้ snail เอามา เรียเอาจริงจังมาก
My snails are in. No snail, bad snail. No, you can't eat yet. Maria, what happened to mine? They've all Duh. Just got stuck. This one's sliding all over this one. English, English, going into Yana. Oh, look, it's stuck to some grass.
เป็นอย่าง beautiful เนาะมาเรียเนาะ วันนี้ ฝนตก
I really want to get one more strawberry, but same.
I don't want to see snail eating. ไปหา ดอกไม้ไป
I made a tiny baby hat.
หาดอกไม้มาสร้างบ้านให้ ไปหาดอกไม้มาสร้างบ้านให้ไอ้หอย เอาจริงมากนะน้องมาเรียนอะ จริงจังกว่าน้องมาเรียนไม่มีแล้วค่ะทุกคน ดูดูทำบ้านนี่หอยทาก
Welcome to your new home, guys.
อือหือ
They're all stuck all on. Here. Welcome home, guys.
ดูน่า happy แค่ไหน
Yeah, get in the rain.
มีความสุขเหลือเกิน
Have some rain.
<laughs> มีความสุขมาก ฝนตกด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ฝนไม่ตกนะคะ
Cute.
โอเค say bye to everybody.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye with you snail. Bye bye. Bye bye snail.
Let's go. Mine. <laughs> What are yours doing?
Show me.
<laughs>
Oh, they're walking out. ฝนตก ฝนตก
Wait, what?
ไปแล้วนะคะทุกคน
What? You can't go out.
บ๊ายบายค่ะ มา เรียสวัสดีค่ะ
I have the most big. I have the most cutest baby snail.
ไม่สนใจอะไรแล้วสนใจแต่อันนี้ฝนตก
Let's go.